โอเคมาสวัสดีครับโอเคมาก็สำหรับเบสโปร่งนะครับจริงๆมันเข้ามาเป็นงานตัวอย่างมาได้สัก 2-3 วันแล้วทีนี้มันสินค้าเข้ามาตามปกติแล้ว ความทรงจำในเบสโปร่งของผมในสมัยก่อนอ่ะคือมันจะต้องแบบ 4,000 ถึง 5,000 บาท 6,000 บาทอะไรเงี้ยถึงจะได้ซื้อเอาไปเล่นได้นะครับแต่ว่าผมทำเอามาเป็นราคาแบบน่ารักมากๆครับตัวนี้ก็จะอยู่แค่ 2,950 บาทนะครับ เป็นเบสโปร่งธรรมดา จะใช้เป็นไม้ laminate spruce นะครับนี่ ก็เบสโปร่งผมว่าไม่จำเป็นต้องเป็น solid นะครับส่วนตัวผมนะอันนี้อย่าว่ากันนะส่วนตัวในความคิดของผมอ่ะ มันต้องการเพราะว่ามันมีความหน่วงของสายมันเส้นใหญ่ผมไม้การวางโครงสร้างและไม้หน้าต้องแข็งแรงนะครับก็เป็นลามิเนตผมว่าลงตัวกว่าแล้วก็ ด้านหลังกับด้านข้างจะเป็นไม้ลามิเนตมะฮอกกานีคอเป็นมะฮอกกานีเป็นเคลือบเงาทั้งตัวเลย ก็ลองดูแล้วกันเป็นเบสโปร่งที่ราคาน่ารักนะครับ 2,950 เข้าถึงได้ทุกคนนะครับมนุษย์เงินเดือนซื้อได้แบบว่าไม่ต้องเดือดร้อนครับแล้วก็หรือว่าคนที่ ชอบมีปาร์ตี้กับเพื่อนที่มีกีตาร์โปร่งอยู่แล้วเอาเบสไปเสริมมันเพิ่มความ น่าสนุกขึ้นไปอีกนะครับสำหรับในกลุ่มเพื่อนหรือ มือเบสที่มีเบสไฟฟ้าแล้วต้องการเบสโปร่งเอาไว้ซ้อมมือนะฮะ ไม่ต้องต่อแอมก็ใช้ได้นะครับ คือที่ผมเล่นไปเมื่อกี้สาธิตไปเมื่อกี้คือมันเป็นสไตล์ของผมนะมันอาจจะไม่ถูกต้องสำหรับเบสแต่ว่าไม่หรอกดนตรีมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเราอยากเล่นแบบไหนก็เล่นไปเถอะนะ ส่วนเบสโปร่งไฟฟ้าติดตั้งไฟฟ้าก็มีนะครับถ้าติดตั้งไฟฟ้ารวมแล้วมันจะอยู่ที่ 3,400 บาทครับมันจะมี tuner ในตัวด้วยเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมเอามาเล่นให้ฟังแล้วกันเอาไว้สำหรับต่อแอมผมว่าเบสโปร่งอ่ะมันมีความเป็นอะคูสติกอ่ะ ผมว่ามัน ส่วนตัวผมไงผมชอบเล่นกีตาร์อะคูสติกนะครับแต่พอเวลาเอามาเล่นเบสโปร่งผมว่า มันลงตัวนะ ผมลนทนคำถามของลูกค้าไม่ไหวนะครับก็เลยต้องทำมาคนถามกัน เยอะนะเยอะเยอะ วันหนึ่งก็ไม่เยอะหรอกแต่มีถามทุกวันนะครับมีเบสโปร่งไหมพี่มดมีเบสโปร่งไหมพี่เข้ามาหน้าร้านมีเบสโปร่งไหมคือมันเป็นเจอคำถามซ้ำๆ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 ก็เลยมาจัดให้ก็ได้นะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ 2,950 บาทสำหรับเบสโปร่งอะคูสติกนะครับว่าซื้อได้ไหมตัวนี้จะเป็นรหัสโมด M เบสขีด A M ก็เป็นรหัสผมนั่นแหละเบสก็เบส A เป็นอะคูสติกนะฮะข้างใน เป็นป้ายเลเซอร์อย่างดีตัวนี้โรงงานได้มาตรฐานด้วยนะครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการ QC นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะลูกบิดเป็นตันด้วย โอเค ก็เบส ผมว่าถ้าจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะผมว่าเรื่องเบสเนี่ย เรียนรู้ได้ไม่ยากนะครับมันมี4สายC อะไรอย่างเงี้ยฮะ จริงๆเขาต้องเล่นอย่างนี้ปะ ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ผมไม่ถนัดเลยนะ ขอเป็นตัวของตัวเองดูแล้วกันนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับเล่นไปเถอะนะครับสำหรับเบสก็ เขาจะมีวิธีการอยู่แล้วก็ เท่าที่ผมเคยเมื่อตอนมัธยมผมเคยอยู่ในวงที่เล่นเป็นวงนะก็มือเบสเขาก็จะ ใช้เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ อะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับก็ โอเคเรื่องวิธีเล่นช่างมันแล้วกันผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนพี่ๆเพื่อนๆคงจะ ได้เล่นเป็นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครที่เล่นไม่เป็นนะใครที่เล่นเบสโปร่งไม่เป็นพอซื้อของผมปุ๊บอะพอได้จับปุ๊บมันจะเล่นเป็นเลยนะครับแต่ว่าต้องเป็น ตัว M ที่อยู่บนหัวนะพอซื้อปุ๊บแล้วจับปุ๊บเป็นปั๊บเลยนะครับต้องซื้อเลย ลองดูนะ โอเคผมฝากสินค้าตัวใหม่ด้วยนะ Most M Bass A นะครับ M Bass A ไม่รู้จะตั้งรหัสอะไรเหมือนกันนะครับก็เอา M Bass A เนี่ยแหละM ก็ผม เบสก็เบสนะ A <laughs> ก็ย่อมาจากอะคูสติกนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมติดตั้งไฟฟ้าเสร็จแล้วผมมาเล่นให้ฟังฝากสินค้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทุกช่องทางกัน ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับก็ไปจิ้มกันได้แต่ว่าในแพลตฟอร์มผมอาจจะ บวกมาหน่อยนึงนะแต่ว่าใช้โค้ดอะไรแล้วมันก็เหลือน่าจะประมาณที่ผมแจ้งนี่แหละนะครับถ้าเป็นราคาที่ผมแจ้งจะเป็นนอกแพลตฟอร์มนะไม่เกี่ยวกัน มันมี slap ตบด้วยนะ ไงวะ เดี๋ยวผมไปฝึกก่อนเดี๋ยวผมมาเล่นให้ฟังแล้วกันนะผมไม่รู้จะรีวิวแนะนำเขายังไงเหมือนกันก็เอาเป็นแนะนำเขาในสไตล์ผมแล้วกันนะโอเคไปละฝากด้วย